แจ้งแม่ๆจ้า แจ้งแม่ๆ FC น้องลีโอ FC โตเกียวมิวสิคเด้อจ้า ตอนนี้น้องลีโอ ถึงมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางค่ายแจ้งมาว่าน้องมีไข้สูงโตสั่นเด้อจ้า ตอนนี้น้องกะถึงมือหมอแล้วจ้า เฮากะรอติดตามข่าวจากทางค่ายเนาะจ้าว่าน้องจะมีอาการจั่งใดต่อไป น้องจะเป็นจั่งใด แบบได้ออกโรงบาลหรือสิได้นอนโรงบาลอิหยังประมาณนี้จ้า กะรอฟังข่าวกันเนาะแม่ๆ สาวบึงกาฬจะฟ้าวติดตามฟ้าวข่าวมาแจ้งแม่ๆว่าน้องอาการจั่งใดแล้ว แต่ว่าณขณะนี้ก็คือน้องอาการน้องตอนนี้ก็คือมีไข้ มีไข้หนาวสั่น ไข้แฮง ไข้หนาวสั่น ไข้สูงนะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มีไข้หวัดใหญ่เนาะ ก็รอว่าน้องสิได้นอนโรงบาลหรือบ่ได้นอนโรงบาล แต่ว่าตอนนี้ก็คือถึงโรงพยาบาลแล้ว ให้แม่ๆหายห่วงได้จ้าว่าน้องน่าจะบ่เป็นหยังหนักดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนเห็นคลิปตอนที่น้องไปโรงบาลน่ะ มันก็น่าตกใจเนาะพี่น้อง น้องกันถึงกับเดินบ่ได้เลยจั่งซี้นะ ตอนที่ถึงหามส่งเนาะ จนว่าได้อุ้มไป จนว่าได้หามไป เพราะว่าน้องเบิดแฮงเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าน้องลีโอเพิ่น มื้อวานนี้ก็ได้ยินเพิ่นเว้า ปีกายนี่ที่เพิ่นไข้แฮงๆตอนไปออกงานนะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สามารถเว้าได้เลย บ่สามารถที่จะเว้าได้ตอนที่ไข้สูงๆน่ะ เพิ่นแบบว่า อาการแบบ เพิ่นว่าจั่งใดน้อ มื้อวานนี้สาวบึงกาฬก็ได้เบิ่งไลฟ์อยู่เดะ ตอนที่น้องๆพากัน ลูกๆพากันไลฟ์อยู่ในรถตู้ขณะเดินทางกลับจากขอนแก่นน่ะ เพิ่นบอกว่าไม่สามารถพูดได้เลย มีแต่ไห้อย่างเดียว แบบว่ามันเจ็บมันปวดอิหยังซี้นะ มันเจ็บมันปวด มันหนาวมันสั่นอิหยังประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง แต่กะหายห่วงได้ไปเปาะหนึ่งแล้วเนาะว่าน้องถึงมือหมอแล้วแม่ๆ สาวบึงกาฬกะสิติดตามข่าวมาบอกแม่ๆ มาส่งข่าวแม่ๆโดยเร็วที่สุดเด้อจ้ะ เพราะสาวบึงกาฬก็เป็นห่วงคือกัน เป็นห่วงน้องๆคือกันจ้ะ เป็นห่วงลูกๆคือกันว่า โอ้ย โอ้ย เด็กแว้นจ้ะ เด็กแว้น มีเด็กแว้น ก็เป็นห่วงคือกันจ้ะ เป็นห่วงบ่แพ้แม่ๆทุกคนเนาะจ้ะว่าลูกๆแต่ละคนสิเป็นจั่งใด มีแต่ผู้เป็นไข้เป็นหนาวเนาะพี่น้องเนาะ การส่งกำลังใจให้ ซ่อยๆกันเนาะจ้ะ ส่งกำลังใจให้ แต่ว่าผู้ที่กำลังแข็งแรงก็สู้ต่อไป ซ้อมต่อไปเนาะจ้ะ ส่งกำลังใจให้น้องลีโอให้ได้กลับมาซ้อมนำหมู่ มาเข้าฉากนำหมู่เนาะจ้ะ มื้ออื่น เอา สำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬก็ส่งข่าวแม่ๆส่ำนี้ล่ะจ้า รอติดตาม
ไม่ตามเวลา ให้ถึงแล้วก็ชัด อายุเท่าไหร่นะคะประมาณเท่าไหร่
ม.3ครับ เพิ่งสอบชิงไปเมื่อกี้